จะคุยกับคุณพักก่อนนะครับ คุณพักมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้กับกรดไหลย้อน อาการมันเป็นยังไงรุนแรงแค่ไหนครับ
ครับ พูดถึงว่ารุนแรงนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ มาถึงบัดนี้ผมก็เป็นโรคภูมิแพ้มารวมเวลา สามสิบ ปีคุณต้นนะ
แพ้อะไรครับ
ผมแพ้ก็แพ้อากาศ จากการที่ไปเทสที่โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลคลินิกก็บอกว่าผมแพ้อากาศ
ครับ
แล้วก็แพ้ไรฝุ่น แพ้แมลงสาบ แพ้อยู่อย่างเนี้ยเรื่อยๆครับ
คือสารพัดแพ้
ครับ
แพ้อากาศนี่หมายถึงว่า อากาศธรรมดาสะอาดสะอาดบริสุทธิ์ก็
คือถ้ามีการเปลี่ยนอากาศ อย่างวันนี้อากาศร้อนแล้วพรุ่งนี้เย็นแล้วทันทีเลยครับ
อ๋อ อากาศร้อนเย็น
ครับผม
โดยฉับพลันก็จะรู้สึกแพ้
ครับ
อาการที่เป็นคือยังไงฮะ
แรกเริ่มจริงๆอะผมก็ เอ่อเวลากลางคืนนะนอนหายใจยาก น้ำมูกไหลนะครับ แล้วมีไอมีจาม แล้วหลังจากนั้นมีไข้ แล้วก็ถ้ามีไข้หนักๆก็จะมีหอบหืดตามมาด้วยครับผม
แล้วก็รุนแรงจนถึงเข้าโรงพยาบาล
ต้องเข้าโรงพยาบาลก็ถ้าเมื่อเมื่อไหร่กาดยาหรือว่าวันไหนที่มีอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ยอย่างสมมติว่าอย่างผมอยู่สตูลนะครับ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ผมมีกิจกรรมที่ต้องต้องเอ่อเดินทางไปภาคเหนือหรือว่ามากรุงเทพในช่วงอากาศหนาวเนี่ยต้องเป็นแน่นอน
เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็
ครับ
ก็แพ้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อยู่สตูล
ผมอยู่สตูลครับ
อยู่ที่สตูลเลยนานๆจะได้ขึ้นมากรุงเทพ
ครับ ก็วันนี้ที่ที่ผมมาเนี่ยเพราะว่าในความพึงพอใจของผมที่ว่าผมมีปัญหาในเรื่องสุขภาพในวันนั้นจากที่เป็นโรคหอบหืดแล้วจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยครับผมมีความพอใจผมติดตามด็อกเตอร์ผมติดตามรายการนี้ตลอดพอเอ่ออาการผมดีขึ้นสุขภาพผมดีขึ้นผมอยากจะมาบอกด็อกเตอร์ว่าวันนี้ผมอยากสนับสนุนตรงนี้ตามที่นโยบายของด็อกเตอร์บอกว่าอยากให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีด้วยบิมเนี่ยครับ
อืม อืม เออเพราะว่าดูอาการตอนนี้เนี่ยคือไม่มีความผิดปกติอะไรเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะแล้วก็ยังมีอีกโรคหนึ่งก็คือกรดไหลย้อน
ครับผม คือหลังจากที่ผมเอ่อใช้ยาจากโรคภูมิแพ้
ครับ
มันก็มีผลกระทบผลข้างเคียงมาอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบการหายใจทั้งหมดปวดศีรษะ
อืม
แล้วที่ตามหนักกว่านั้นก็คือตอนแรกๆผมไม่รู้หรอกว่าอาการนี้มันคือกรดไหลย้อน
อ่าฮะ
นะครับ ผมก็ไปหาหมอก็ไปหาหมอหูคอจมูกแบบปกติหมอก็ให้ยาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารมา
อืม
เกี่ยวกับลดกรดมา
อืม
ก็ลองมาเสิร์ชข้อมูลจาก Google ดูว่าอาการตรงนี้มันคืออะไร
ครับ
อาการตัวนี้ก็คือกรดไหลย้อนผมรู้จักกรดไหลย้อนตั้งแต่วันนั้นครับ
อ๋อ เอาล่ะใครเป็นคนชี้ทางสว่างให้
ชี้ทางสว่างจากการที่ผมได้ เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นกรดไหลย้อน ผมรู้สึกว่ามันเบื่อชีวิตกับการที่ต้องพกยาไปไหนก็ต้องในกระเป๋าก็ต้องมียา
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปใน Google นะครับของก็
อืม
พิมพ์ก็ว่ากรดไหลย้อน พิมพ์ว่าภูมิแพ้เข้าไปเจอกับบิม ไปเจอกับ ศูนย์วิจัยบังคุด
อืมอืม
นะครับ ก็เข้าไปศึกษาตลอด หลังจากนั้นก็มีน้องๆก็ที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ผมก็โทรศัพท์มา
ครับ
น้องๆก็แนะนำให้ทานนะครับ พอทานเสร็จกระปุกแรก ผมก็ติดตามตารางการประชุมของด็อกเตอร์ตลอด
ครับ
ที่หาดใหญ่ ผมก็ติดตามไปเพื่อที่จะศึกษาตัวนี้มันชัดเจน ที่พัทลุงที่ตรังผมติดตามด็อกเตอร์ก็ไปตลอด จนวันนี้เป็นเดือนที่หก
อืม
ผมใช้อยู่ประมาณสิบกระปุกครับ
อ๋อ
นะสิบกระปุก บิมนะฮะสิบกระปุก
อ่าฮะ สี
รู้สึกว่าจะสีเขียวครับผม
สีเขียวนะฮะ
ครับ
ทานมาแล้วประมาณสิบกระปุก
สิบกระปุกครับ
ผลที่ได้คืออะไรฮะ
ผลที่ได้หมายถึงว่า เอ่อออก
กับปัญหาภูมิแพ้อ่ะ
ภูมิแพ้นี่ชัดเจนเลยครับว่า ไอ้บิมสีเขียวนี่ประชาสัมพันธ์ได้เลยว่า ถูกโรคเลย
ถูกเลยเหรอฮะ
นะถูกเลยครับ แล้วก็กรดไหลย้อนก็เช่นเดียวกัน ยิ่งกรดไหลย้อนเนี่ยเหมือนกับมี ถูกมากกว่าภูมิแพ้ซะอีก
ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม
ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้งดอาหารไม่ได้ควบคุมเรื่องของการบริโภคอะไรเลย
คือจริงๆแล้วพอเรา
ใช้ชีวิตเหมือนเดิม
พอเรารู้เอ่อเราอยากรักษา ผมมั่นใจแล้วว่า บิมตัวนี้สามารถเข้าไปดูแลสุขภาพผมได้
อืม
หลังจากนั้นจากการที่เราได้ติดตามด็อกเตอร์มาตลอดด็อกเตอร์เขาให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ
ไม่ได้ว่าให้กินบิมอย่างเดียวไม่ได้กินอย่างเดียวแต่ด็อกเตอร์เขาแนะนำบอกว่า
อืม
ให้ปฏิบัติอย่างนั้นด้วยนะ
ครับ
เราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปด้วย
อืม
สิ่งใดที่เป็นของแสลงเราก็ต้องหลีกเลี่ยง
อ่าต้องปรับพฤติกรรมด้วยอาจารย์ครับ
นะครับ ครับผม
ภูมิแพ้กับกรดไหลย้อนดูเหมือนว่าจะเป็น คนละกลุ่มโรคถูกไหมฮะผมใช้คำนี้ถูกไหมฮะ
คงคนละกลุ่มโรคแต่จากต้นตอเดียวกัน
ต้นตอเดียวกัน
ครับ
คือ
ก็คืออาการที่มี ที เอช สอง เยอะเกินไป นะฮะ
อืม
แคปซูล กาซิเนีย
ครับ
แคปซูลสีเขียว สี่แคปซูลต่อวัน เวลา สิบห้า วัน ผลการทดสอบของเรายืนยันชัดเจน มีการสร้าง ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้ว เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่าตัวเนี้ยมันไปจะไปลด ที เอช สอง
อืมฮึ
เพราะอาการก็จะดีขึ้น
ครับ
สี่แคปซูลต่อวันนั่นเอง ในเวลา สิบห้า วันก็แสดงให้เห็นว่ามีการสร้าง T regulator เพิ่มขึ้น สอง เท่า
ครับ
แล้วก็ T regulator ตัวนี้แหละที่ไปลด ที เอช สอง เช่นกัน เพราะนั้นมี สอง กลไกนะฮะที่ไปลดคือ
อืม
ที เอช cell สองตัว T cell สอง
ครับ
ตัวที่ไปลด ที เอช สอง เพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะหาย
ครับ
อาการอักเสบ
อือฮึ
นะฮะซึ่งเกิดขึ้นจาก ที เอช สอง เหมือนกันก็จะบรรเทาลง
ซึ่งอาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าโรคใดก็ตามที่มีสาเหตุมาจากการที่
ครับ
T helper cell ทู
สูง
สูงกว่าระดับปกติ
ใช่ครับ
ที่ควรจะเป็น
ครับ
ก็จะทำให้ลดลงควบคุมได้ด้วยบิม
ด้วย ใช่ครับด้วยการด้วยบิมสีเขียว
อืม อือฮึอือฮึ
ครับ
มีโรคอะไรที่มีอาการคล้ายๆกับภูมิแพ้กรดไหลย้อนอีกที่ที่เป็นสาเหตุมาจาก ที เอช สอง นี่มันสูง
โรคโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะ
โรคกระเพาะนะฮะ
อ่าฮะ
โรคเอ่อ vertigo
โรคหมุน
หมุนโรคหมุน
อ่า เหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
อ่า
แล้วก็อาการ ผื่นคัน
อืม
นะฮะอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่นี่แหละ ส่วนใหญ่แล้วมาจาก
ซึ่ง
ที เอช สอง ที่สูง
ถ้าในการรักษาของของแพทย์แผนปัจจุบันก็จะต้องใช้ยาแต่ละอาการแต่ละโรคถูกไหมครับแต่ว่าสาเหตุนี้เป็นคำตอบที่ทำให้หลายๆคนสงสัยว่าทำไมบิม
เอส แอล อีเช่นกัน ใช่ครับ
ถึงเป็นครอบจักรวาลได้
เพราะเราไปดูแลที่ต้นต่อ
อืม
ไปคุยกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
ง่ายๆครับไปสร้างร่างกาย ผ่านเม็ดเลือดขาว
ครับ
ไปคืนธรรมชาติสู่เม็ดเลือดขาวให้กลับไปสู่สภาวะสมดุล
มีผลข้างเคียงไหมคุณพัก
ผลข้างเคียงผม ผมว่า สิ่งที่ผมได้ ไอ้ ผลข้างเคียงเรื่องใจสั่นเรื่องอะไรผมไม่มีเลยแต่สิ่งที่ตามมาอย่างที่คุณพี่ก็เป็นริษดวงผมยอมรับเลยว่าสิ่งนั้นที่ผมมีปัญหาแต่ว่ามันไม่ได้ตัวหลักสำหรับผมแต่ผมว่ามันก็ทุเลาไปด้วย
อืมอืม ก็หายไปด้วยเลย
หายไปด้วยครับแล้วก็สิ่งอื่นๆนะอย่าง
เออ
ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
ไขมันในเส้นเลือด ที่ที่ ผมไปตรวจร่างกายผมเช็คร่างกายเมื่อสี่ห้า
มันสูง
ปีที่แล้วเนี่ย เอ่อเป็นดอกจันสีแดงตลอดเลย
ดอกจันสีแดงแสดงว่าดีสิฮะ
ดี ดีครับดี <laughs> รุนแรงครับ
<laughs>
แล้วหลังจากที่ผมได้ทานบิม ผมก็ลองปฏิบัติตามที่ดอกเตอรได้ได้ได้แนะนำไว้ว่า ลองไปเช็คร่างกายดู
อืม
สามเดือนครั้งสามเดือนครั้งตอนนี้ผมเอ่อเช็คมาสามครั้งดอกจันสีแดงไม่มีเลย
ไขมันอยู่ในระดับปกติแล้วโอ
เป็นปกติ ครับผมถือว่านั่นคือสิ่งพวงที่ที่ได้ได้จากบิมครับผม
้ อันนี้เป็นผลพวงที่ดี
ครับผม
นะครับไม่ใช่ผลข้างเคียง
ครับ
<laughs> อยากให้พูดเป็นภาษาใต้หน่อยได้ไหมฮะบอกพี่น้องชาวใต้ที่ดูรายการของเราว่าเอ่อประสบการณ์ที่ดีของคุณพี่เองเนี่ย กับบิม มันให้อะไรกับชีวิตใหม่ที่มีความสุขมากกว่าเดิม
คือความสุขจริงๆนะครับ ผมหลังจากใจบิมนะ บิมผมค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเอง หลังจากนั้นผมก็ได้ให้ให้แฟนที่บ้านครับ แฟนที่บ้านผมสงสัยว่า แต่ก่อนเนี่ย หน้าตาผมนะเป็นลุ่มทางเพศผมผมใช้ยาภูมิแพ้หอบหืดนะครับ
อืม
ทำให้ผมเป็นซิว เต็มหน้าหน้าอกเนี่ยเต็มเลย
อ๋อ คือใช้ยาภูมิแพ้เป็นสิวผมแปลให้นะ
หลังจากนั้น แฟนแฟนผมสงสัยว่าจะเป็นซิวมันซิวมันนายไปไหนผมบอกผมเลิกใช้ พวกยาแล้วนั้นไปแล้ว แต่ตอนนี้แฟนผมถามว่าผมมาใช้ไรผมบอกอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวผมผมจะบอก นะหลังจากที่แฟนผมรู้นะครับ แฟนผมก็เลย เอ่อจอบใจ ก็เลยซื้อไปกินด้วย ซื้อไปทานด้วย
อืม อืม
นะครับ ผมก็สั่งให้แฟนผมทาน แฟนผมที่เป็นไทรอยด์นะครับไทรอยด์มาหลายปีก็เม็ดเม็ดเนี่ยจะหายไปด้วย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นกับครอบครัวใกล้เคียงพ่อตาแม่ยายแต่เป็นคอเป็นเข้าเป็น
อืม
เป็นเบาหวานนี่กับกินกันทั้งหมู่บ้านเนี่ย
เจ็บข้อเจ็บเข่าเป็นเบาหวานกินหมดเลย
กินกันทั้งหมู่บ้านไอ้เนี่ยผมอยากจะ ผมก็เลยอยากจะติดตามรายการติดตามรายการบิมร้อยเลยติดตามด็อกเตอร์อยากให้ด็อกเตอร์ที่ด็อกเตอร์มีนโยบายว่า อยากจะให้คนไทยมีสุขภาพดีกันทั่วหน้า
อืม
ผมอยากจะติดตามแล้วก็ผมสนับสนุน นโยบายนี้ตลอดครับดรครับ
บอกพี่น้องชาวใต้ด้วยอยากให้พี่น้องชาวใต้สุขภาพแข็งแรงนะ
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ สารสกัดตัวนี้ก็ได้แพร่หลายไปทางภาคใต้แล้วภาคใต้เราก็ได้ได้ใช้โดยเฉพาะสตูลเนี่ยผมคนแรกที่นำข้าวไปในสตูลตอนนี้ประชาสัมพันธ์ให้สตูลก็ใช้แล้ววันหลังเดี๋ยวด็อกเตอร์คงจะได้ไป เรียนกับคนสตูลเพื่อสนับสนุนสิ่งที่ผม
อืม
ได้ดูแลในตรงนั้นไปด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณภักดิ์ปานเพชรนะครับ